สวัสดีคุณผู้ชมผ่านทาง พี พี ที วี Online ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ กับการเดินทางมาเยือน Toyota Showroom นะครับที่อยู่ใจกลางเมืองบริเวณชินจูกุนะครับ ซึ่งที่จอดอยู่ข้างๆผมในวันนี้ นั่นก็คือเจ้า Toyota Prius Generation ที่ ห้า แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมพาคุณผู้ชมไปชมที่นี่ก่อนใครในประเทศไทยนะครับ เพราะว่าการเดินทางในวันนี้นะครับ เป็นการเดินทางมาเยือนเพื่อที่จะลองดูว่าเจ้า Toyota Prius Generation ที่ ห้า เป็นอย่างไร สำหรับรายละเอียดจะเป็นอย่างไร ผมพาคุณผู้ชมไปชมกันครับ สำหรับรายละเอียดภายนอกนะคุณผู้ชม คันนี้เนี่ยเป็นการออกแบบดีไซน์ใน Generation ใหม่นะครับ ถ้าคุณผู้ชมจะเห็นว่าหน้าตาของมันมีการเปลี่ยนไป มีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้น มีความปราดเปรียวมากยิ่งขึ้นนะครับ ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Projector นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการให้เส้นสายรายละเอียดผมว่ามันมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ดูมีมิติ ดูมีสีสัน ดูมีความสดใสมากยิ่งขึ้นนะครับ ด้านหน้าบริเวณใต้โลโก้นะครับ อันนี้คือกล้องมองรอบคันนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวกระจังหน้านะครับ คันนี้เนี่ยดูเล็กลงนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวการดีไซน์ต่างๆเนี่ยผมว่าคันนี้ดูสวยงามลงตัวมากยิ่งขึ้นครับ ดีไซน์ด้านข้างนะครับคุณผู้ชม คันนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าในเรื่องของความปราดเปรียวนะครับ ที่ผมเรียนคุณผู้ชมทราบไปนั่นก็คือเรื่องของการดีไซน์ใหม่ของเขานะครับ หลังคามีความลาดลงมากยิ่งขึ้นนะครับ รวมไปถึงเรื่องของการให้เส้นสายรายละเอียดที่บริเวณด้านข้างจะดูมีความมีมิติสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ล้อทางด้านล่างนะครับ เป็นล้ออลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ ลายใหม่สวยงามนะครับ ในเรื่องของกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถ มาพร้อมกับเจ้าไฟเลี้ยวนะครับ และก็มีกล้องนะครับมองรอบคันนะครับ และที่อยู่บริเวณกระจกด้านหน้านะครับ นี่คือเจ้า Toyota Safety Sense แบบเต็มระบบนะครับ ในเจ้า Toyota Prius ใหม่คันนี้นะครับ เดินมาทางด้านหลังครับคุณผู้ชม คันนี้นะครับมาพร้อมเสาอากาศครีบฉลามนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของเจ้าดีไซน์ใหม่นะครับ ที่เป็นเรื่องของการเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ซึ่งรุ่นเดิมไม่มีนะ ผมว่าอันนี้ก็ช่วยในเรื่องของการอำนวยความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ มาดูบริเวณทางด้านหลังครับคุณผู้ชม คันนี้เนี่ยมีในเรื่องของการดีไซน์ดุดันนะ Prius โลโก้ในรูปแบบของสีเมทัลลิกดำนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของตัว layer ของการไฟท้ายนะครับ ก็มีความสวยงามดีนะ แล้วก็ในเรื่องของกล้องมองรอบคันที่บริเวณด้านหลังนะครับ ถ้าดูโดยรวมนะครับ อันนี้ผมว่าเขามีการปรับในเรื่องของการดีไซน์ที่ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ และก็ดูมีความโฉบเฉี่ยวอย่างที่ผมเรียนให้คุณผู้ชมทราบนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ เข้ามาบริเวณห้องโดยสารตอนหลังนะครับคุณผู้ชม คันนี้เนี่ยผมบอกคุณผู้ชมว่ามือจับประตูนะครับที่ประตูหลังเนี่ยจะอยู่เหมือนเจ้าตำแหน่งอยู่ตรงเจ้า Toyota ซี เอช อาร์ นะครับอยู่บริเวณหูช้างทางด้านหลังนะครับผมว่าก็ซ่อนไว้สวยงามนะครับ ด้านล่างนะครับมีในเรื่องของตัว ไฟบ้านเลยนะ ไฟบ้านตรงนี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับใช้งานก็เสียบปลั๊กนะครับอุปกรณ์ ในเรื่องของไฟฟ้าต่างๆเนี่ยสามารถใช้งานได้นะครับเข้ามาภายในห้องโดยสารผมว่าคันนี้เนี่ย อืมก็ดูใหญ่โตอลังการนะครับแล้วก็มีช่วงขาเหลือช่วง headroom เหลือนะครับมีที่พักแขนมาให้รวมไปถึงมีที่วางแก้วน้ำนะครับแล้วก็วัสดุที่ใช้นะครับก็ดูมีความสวยงามดีนะครับแล้วก็เป็นหนังสังเคราะห์นะครับแล้วก็ในเรื่องของการออกแบบดีไซน์ให้มีการระบายอากาศได้ดีนะก็ถือว่าที่นั่งตอนหลังนะครับก็ดูมีความสวยงามดีแล้วก็ใช้วัสดุคุณภาพดีพอสมควรครับ ขยับมาที่ตำแหน่งผู้โดยสารตอนหน้าครับคุณผู้ชมเข้ามาเนี่ยว้าวกับการออกแบบดีไซน์ของ cockpit ที่อยู่ในรถยนต์คันนี้นะต้องบอกเลยว่า จับไปตรงไหนนะครับก็รู้สึกถึงความพรีเมียมความหรูหรานะครับไม่ว่าจะเป็นการออกแบบดีไซน์ใหม่นะครับหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วกว่าๆนะครับแล้วก็หน้าจอของมาตรวัดฝั่งคนขับนะต้องบอกว่ามีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับมีการเล่นเส้นสายมีการเพิ่ม layer มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ตำแหน่งที่ตั้งของเขานะครับก็ช่วยให้ไม่ต้องละสายตาออกจากถนนมากนักนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ รับสายโทรเข้าโทรออกบอกข้อมูลของตัวรถนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นระบบ Adaptive Cruise Control นะครับมีการเพิ่มในเรื่องของตัวระยะทางใกล้ไกลนะครับเมื่อวัดจากคันหน้านะครับระบบสั่งการด้วยเสียงมีมาให้นะครับปุ่ม Push Start นะครับ แอร์นะครับ แอร์ดิจิตอลทั้งหมดนะครับแต่ยังไม่ใช่แอร์แยกส่วนนะครับทางด้านล่างนะครับมีในเรื่องของตัว ยู เอส บี ซี มาให้นะครับสองจุดนะครับแล้วก็มี Power Outlet นะครับสิบสอง โวลต์มาให้นะครับเพื่อรองรับการเชื่อมต่อในทุกอุปกรณ์ของคุณนะ ทางด้านล่างลงไปนะครับนี่คือช่องเก็บของนะครับ ก็ถือว่ามีช่องเก็บของแบบซ่อนอีกด้วยนะก็เผื่อไว้ใครต้องการที่จะเก็บอะไรนะครับ หลบสายตานะครับเพื่อป้องกันอันตรายแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับผู้ชมผมชอบมากๆนะครับตรงนี้คือที่วางแก้วน้ำนะครับปิดได้ด้วยนะนี่ครับปิดได้ด้วย แล้วก็เปิดนะครับ ก็ช่วยให้ <laughs> อาจจะเป็นเรื่องของการเก็บนะครับหลบสายตาเพื่อความสวยงามนะครับมองไปที่บริเวณคอนโซลกลางนะครับตรงนี้มาพร้อมกับหัวเกียร์นะครับรูปแบบใหม่นะเดิมทีเนี่ยมันเป็นจอยสติ๊กนะครับอยู่ที่บริเวณตรงคอนโซลกลางแต่อันนี้นะครับปรับเปลี่ยนมาอยู่บริเวณนี้นะครับ ถอยหลัง เกียร์ว่างเดินหน้านะครับ แล้วก็ในเรื่องของการมี Drive Mode ต่างๆนะครับ Parking ไฟฟ้า เบรกมือไฟฟ้านะครับ Auto Brake Hold นะครับ ขับเคลื่อนด้วย โหมดของ อี วี นะครับ แล้วก็มีช่องเก็บของ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็น Wireless Charger นะครับสำหรับอุปกรณ์สมาร์ทโฟนของท่านนะ ก็ถือว่า คอนโซลกลางสวยงามดีนะครับ มาทางด้านบนนะครับ มองในเรื่องของกระจกมองส่องนะครับ แต่งหน้านะ มีมาให้ทั้งสองฝั่งนะครับ พร้อมกับไฟติดอัตโนมัตินะครับ ในเรื่องของการดีไซน์ต่างๆนะครับ มีเส้นของตัวสีแดงนะครับ ที่บริเวณด้านหน้านะครับ แตกต่างกันทางด้านหลังนะครับ มีการเดินด้ายสีแดงมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้ดูมีความสปอร์ตเร้าใจนะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นเหมือนสีแดงนะครับ สีแดง copper สีแดงเลือดหมู หรือจะเรียกว่าสีแดงอะไรก็ตามแต่นะครับ ก็ถือว่าการออกแบบดีไซน์ก็สวยงามดีนะครับ บริเวณที่เท้าแขนนะครับอ่าในนี้มี เรื่องของตัว ยู เอส บี ซี มาให้นะครับ สอง จุดนะครับทำให้รถยนต์คันนี้นะ มี ยู เอส บี มาให้ถึง สี่ จุดด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นการดีไซน์ที่ครบครันนะครับ แล้วก็สวยงามลงตัวมากๆเลยครับ สำหรับในเรื่องของสเปคเครื่องยนต์นะครับ คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ไฮบริดแบบ Dynamic Force นะครับ ซึ่งเป็นชื่อเทคโนโลยีของเขานะครับทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์ทำให้คันนี้มีแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก แรงม้านะครับ แล้วก็ในเรื่องของสเปคญี่ปุ่นนะครับ เป็นสเปคที่มีความหลากหลายมาก และคันนี้นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นท็อปนะครับ ยังไม่ใช่ Plug-in Hybrid นะครับ แต่เป็นรุ่นท็อปที่สุดของเครื่องยนต์ไฮบริด และก็ในตลาดต่างๆนะครับ ต้องมารอลุ้นกันดูว่าจะเป็นอย่างไร รวมถึงในประเทศไทยครับ และนี่นะครับคือทั้งหมดของเจ้า Toyota Prius Generation ที่ ห้า นะครับ ที่ผมพาคุณผู้ชมมารู้จักแบบคร่าวๆกันถึงถิ่นที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ต้องบอกเลยว่าเจ้าทางเลือกของ Toyota Prius Hybrid คันนี้นะครับ มีให้เลือกมากมายที่นี่นะครับ แต่ว่าในประเทศไทยนะครับ ต้องไปลุ้นกันอีกทีว่าจะมาทำตลาดรูปแบบไหน การตอบรับของผู้บริโภคจะเป็นอย่างไรนะครับ และก็ราคาจำหน่ายที่นี่ในรุ่นนี้นะครับ ซึ่งเป็นรุ่น แซด อี ทู นะครับ หรือว่ารุ่น Z ขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อ รุ่นไฮบริดนะครับ รุ่น Plug-in Hybrid มีให้เลือกมากจริงๆนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าในรุ่นนี้นะครับ มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ สามล้านเจ็ดแสน เยนนะครับ หรือคิดกลมๆคร่าวๆก็ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับ แต่ถ้าคำนวณภาษงภาษีรวมไปถึงเรื่องของอัตราต่างๆแล้วเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยน่าจะเกินราคานี้ไปพอสมควรนะครับ ต้องลุ้นกันดูว่าการตอบรับของผู้บริโภคในประเทศไทยจะเป็นอย่างไร การผลิตของ Toyota จะนำรุ่นนี้ไปผลิตหรือไม่นะครับ แล้วก็นี่คือทั้งหมดที่ผมพาคุณผู้ชมมารู้จักกันแบบคร่าวๆในเจ้า Toyota Prius Hybrid Generation ที่ ห้า คันนี้ครับ สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สนใจข่าวสารทางด้านยานยนต์นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทาง พี พี ที วี ในทุกช่องทางนะครับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ